มาดูกันว่าผมจะได้ไหมฮะคิวสุดท้ายเอาเสียชีวิต เยสโด เสียชีวิต โอ้โหไม่ไหวเลย ลืมบอกไปนะฮะผมไม่ได้เล่น โหมดทั่วไปผมลง แรงนะฮะ ก็ยิงในโหมดแรงอะครับที่ กราบสวัสดี FC CODOMO ทุกคนนะครับวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะหัวร้อนมาทั้งวันเลยนะฮะทุกคนก็ เล่นทีมก็ลบเล่นดูโอก็ลบ เล่นอะไรก็ลบ วันนี้ก็เลย มาโซโล่ ขอ ยิงล่าคิวแบบ โหดๆสักเกมเถอะนะทุกคนนะคือมันลบมาทั้งวันแล้ววันนี้200แต้มแล้ว หัวแตกไปหนึ่งมา หัวแตกไปสอง มา ขอสักวันเถอะมา ขอสักเกมเถอะนะทุกคนนะ หลังจากที่ไม่ได้ ลงคลิปไปนานเอาเฮ้ยยิงอะไร ดึงกงดึงไก่เนี่ย เจอตึงทั้งวันเลยวันนี้ ขอยิงให้อร่อยสักหน่อยเถอะ หัวสองหัวมา เทพฟาร์มาสเล่นฟาร์มาสสักหน่อยมา ตึงทั้งวัน หัวร้อนแล้วนะทุกคนนะ เปลี่ยนงานเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย หัวแตกไปหนึ่ง สี่หัวแล้วฮะทุกคน ขอสักหน่อยนะฮะวันนี้ ไม่ว่ากันเด้อ คือมันหัวร้อนจริงๆนะฮะทุกคนนะต้องเข้าใจผมนะ วันนี้ขอไล่คิวแบบ โหดๆสักเกมนะ ผมหัวร้อนทั้งวันแล้ววันนี้ ไปไหนก็เจอตึง วงสุดท้ายเหลือตั้ง20กว่านะ วงเล็กๆขอล่าคิวสักหน่อยนะวันนี้นะ ไปกันเลยครับผม ก็เก็บมา4หัวแล้วนะฮะทุกคน ลงแน่นอนฮะลงแน่นอนวันนี้ลงคลิปแน่นอน YouTube หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนาน ฮะ5หัว อยู่ไหนอีก6หัวมา ต่อเนื่องกันเลยไปเลย ต่อเนื่องกันไปเลยครับทุกคน ผมจะใช้ฟาร์มาทั้งเกมเลยวันนี้หัวร้อนมาทั้งวันแล้ว ข้างหน้า ไป7หัว ไม่ไหวจริงๆ หัวร้อนมาทั้งวันแล้ว ขอสักหน่อยเถอะ ขอสักวันเถอะ ไล่บี้ไปเลยหลังมา โอ้เดี๋ยวเยอะเกินเยอะเกิน ฝั่งไหนบ้างเนี่ย มาหัวที่8หัวที่8อยู่ไหนกันบ้างอยู่ไหนอีก เฮ้ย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  หัวที่9โอ้โห งัดไม่ขึ้นนะฮะทุกคน งัดไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้โห ไม่หัว ไม่หัวเลย ไม่ไหวเลย โอ้โห10 คิวอุ้ยข้างล่าง อุ้ยโดนหัวเม็ดนึง เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง เฮ้ย มา10หัวแล้วทุกคน ข้างบนอีกฮะ เดี๋ยว อุ้ยไม่โดนหัว โอ้โห อย่าว่ายิงไก่นะอย่าว่ายิงบอทนะทุกคนนะ เฮ้ย อย่าว่าผมยิงบอทนะ ผมเจอตึงทั้งวันแล้วขอระบายหน่อยแมตช์เนี้ย แมตช์นี้นะแมตช์นี้นะ ขอระบายหน่อยนะฮะ มา13คิวแล้ว ข้างล่าง หลบได้ไปไหนอีก เก่งนะเราอะ14 คิวแล้ว หายไปไหนตัวเนี้ย นี่ไงเจอละ หลบมุมหลบมุมเก่งจัง เอาเฮ้ยตาย เฮ้ยฝั่งนี้ อะไรครับเนี่ย เยอะจุง โดนตอด หัวแตก อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอยู่ไหน15 คิวแล้วอยู่บนป้อมยังไม่ลง หัวแตกโอ้ ยิงพลาดไปหลายทีแล้ว อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ขอสักหน่อยเถอะวันเนี้ย เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วพ่อหนุ่มน้อย หัวแตก แหม อย่าหาว่าผมยิงบอทนะผมลงแรงนะฮะทุกคน ต้องเข้าใจผมนะผมลงแรงนะ เหลือ16ตัวแล้วฮะทุกคน เฮ้ยตัวนี้เป็นฮะตัวนี้เป็นงาน ตัวนี้เป็นงาน อุ้ยระเบิดไม่มีด้วย ตัวนี้เป็นงานฮะ ตัวนี้เป็นงานนะทุกคน โอ้มันสแนปยิงเป็นด้วย เดี๋ยวขอตั้งไอ้วอลกัน หัวแตกไปดิ เยดโดสแนปยิงเหรอ โอ้ข้างบนครับข้างบน ยิงไม่ได้นะ มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยยิงไม่โดน โอ้โห เหนียวนักหรอเหนียวนักหรอเหนียวแล้วเราอะ ตอนนี้ก็19 คิวแล้วนะทุกคน มา เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้2ตัว นี่ไงเจอละ เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้าฮะ หัวแตก โอ้โห20 คิวแล้ว ว้าวเอาเรื่องฮะเอาเรื่องหลังจากที่ ลบมาทั้งวันขอมาปลดปล่อยเกมเดียว นะฮะ โอ้สุดยอดมากเลยฮะวันนี้ลบมา200แต้ม มาระบายคนเดียวสักหน่อยวันนี้ เฮ้ยพ่อหนุ่มนายร้อนเหรอนายจะไปเล่นน้ำใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะยิงนายอ่ะนะ นายอย่าเลยนายอย่าเลย อย่าไปเล่นน้ำเลย หัวแตกไปซะ ระยะไกลลากไม่มันลากยากนะ หัวแตก อ้าวตอนนี้ก็22คิวแล้ว เฮ้ย อุ้ยทำไมผมยิงไม่โดนนะทุกคน หัวแตก เอาละคิวสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มาดูกันว่าผมจะได้ไหมฮะคิวสุดท้ายเอาเสียชีวิต เยดโด เสียชีวิต โอ้โหไม่ไหวเลย ลืมบอกไปนะฮะ ผมไม่ได้เล่น โหมดทั่วไป ผมลง แรงนะฮะ ก็ยิงในโหมดแรงอะครับ ก็22 23คิวอะทุกคน ก็อยู่แล้วอะครับ สุดอะครับ สุด